สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มีข่าวสารข้อมูลมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ และพี่เป้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้พี่เป้มีสถิตินะคะ เผยจำนวนคนที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทรอบแรกกับ สี่ อาชีพที่เขากำหนดนะคะ ซึ่งเราก็พอรู้กันนะคะว่าแต่ละอาชีพมีอะไรมั่งนะคะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะ สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด ชัวร์แล้วเริ่มโอนเงิน ห้าพัน บาทให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เยียวยาโควิด สิบเก้า เริ่มตั้งแต่วันพุธที่ แปด เมษายนนี้เป็นต้นไป โดยชุดแรกที่จะได้เงินจะมีหลายแสนคน และจะทยอยโอนเงินทุกวันอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ตรวจสอบให้ชัดเจน เร็วบ้างช้าบ้างแต่ชัวร์ยังไม่ปิดลงทะเบียนนะ เริ่มโอนเงินนะคะ ห้าพัน บาทเดือนแรกวันที่ แปด เมษายนนี้นะคะ แต่ละอาชีพมีประมาณกี่คนนะคะ เรามาดูกันนะคะ เริ่มจากแท็กซี่นะคะ และแท็กซี่ในระบบที่ลงทะเบียนไว้นะคะ มีอยู่ แปดหมื่น คันนะคะ ต้องเป็นคนที่ขับแท็กซี่ที่มีใบขับขี่สาธารณะประเภทสองเท่านั้นนะคะ ใบขับขี่ส่วนบุคคลไม่ได้ค่ะ และเรามาดูกันที่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ วินมอเตอร์ไซค์ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ ทั้งหมดทั่วประเทศ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน คนนะคะ เฉพาะในกรุงเทพมีอยู่ เก้าหมื่นสองพัน คนนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะไม่เกี่ยวกับคนที่เช่าเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เฉพาะคนที่ลงทะเบียนแบบ ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่ขับวินมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าลงทะเบียนแล้วไม่ได้เช่นกันนะคะ คือมีแต่ระบบเด้งคืนนะนะคะ ต่อที่มัคคุเทศก์หรือไกด์นะคะ ที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น คนนะคะ มัคคุเทศก์ประมาณ หนึ่งหมื่น คนที่ลงทะเบียนไว้ อย่างถูกกฎหมายนะคะ ไม่เกี่ยวกับไกด์เถื่อนนะคะ และเยอะที่สุดจะเป็นคนขายลอตเตอรี่นะคะ ประมาณ สามแสนสามหมื่น คนนะคะ ที่ลงทะเบียนไว้นะคะ สี่อาชีพนี้ก็จะเป็นล็อตแรกนะคะ เหมือนกับที่กรมประชาสัมพันธ์เขาได้ประกาศไว้นะคะ คือหลายแสนคนคนแรกเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ กลุ่มนี้นะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส อะไรทั้งสิ้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่าน ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ